หมดแล้วที่เกียจมาเรื่อยๆลืมมั่งอะไรมั่ง นานๆใช้นิดเดียวไม่ค่อยได้ใช้ใช้เยอะ ที่เหลือไอ้ที่ใช้แบบว่า บางคนลูกบาทอะหมดที่ตรงของ มันใช้ตลอดเลย 800คนเขาก็ มีลูก
สวัสดีค่ะ สวัสดีตอนเช้า Good morning นะคะ วันนี้หน่อยมาอัดคลิปนิดนึงคือว่าหน่อยจะเปลี่ยนชื่อช่องนะคะ ช่องหน่อยปกติแล้วจะเป็น 4 to me easy life นะคะ มันก็ในความรู้สึกของหน่อยหน่อยคือหน่อยหน่อยชอบอะเนาะ แต่ว่าความเป็นจริงแล้วหน่อยต้องคำนึงถึงคนที่แบบที่เขาแบบไม่สามารถที่จะพิมพ์ได้คือลูกค้าของหน่อยหาไม่เจอ เพราะฉะนั้นหน่อยก็พี่หน่อยหาเจอปะ
ไม่กว่าจะพิมพ์ได้ก็ยากอยู่นะ
ยาก เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ต้องคำนึงอย่างพี่หน่อยเขาก็หายาก 4 to me สำหรับว่าชาวบ้านเราก็คงจะแบบไม่รู้อะ ว่ามันคือช่องอะไร คือมันคือ4กับ2แต่ว่าหน่อยเห็นว่าหน่อยเป็นความชอบส่วนบุคคลสรุปแล้วคือมันไม่สำเร็จ เพราะฉะนั้นคลิปที่ออกไป3คลิปอาจจะเป็นชื่อของ 4 to me easy life แต่จริงๆแล้วคือเป็นช่องเดียวกันกับช่องที่หน่อยเปลี่ยนใหม่นั่นก็คือช่องแจกยิ้ม Free Smile by หน่อย Shop นะคะ ก็จะมีภาษาอังกฤษปนด้วย หากแม้ว่ามีชาวต่างชาติที่ชอบ ไลฟ์สไตล์ของหน่อยนะคะ ก็สามารถพิมพ์ภาษาอังกฤษด้านหลังได้ จะเป็นหน่อย Shop มันก็จะขึ้น หรือ Free Smile มันก็ขึ้น หรือจะเป็นคนไทย หรือจะเป็นแบบลูกค้าที่น่ารักของหน่อย ทุกคนสามารถติดตามได้คำว่าแจกยิ้มเสร็จแล้วนะคะ จะเห็นหน้าหน่อย หน้าผู้หญิงคนนั้นน่ะคนนั้นเนี่ยอีกคนนั้นน่ะกดเข้าไปเลย แล้วสิ่งที่อยากจะได้นะ คือติดตาม ติดตามกิ้งติดตามกดไลค์ได้ก็จะเป็นขอบพระคุณอย่างหนักเลยนะคะ กดติดตามกดกระดิ่ง ติดตามคลิปของหน่อยนะคะ วันนี้หน่อยก็คือจะมาชี้แจงว่าทำไมถึงต้องเปลี่ยนทำไมถึงแบบผู้ติดตามน้อยเนาะเพราะว่าเขาหากันไม่เป็นก็คือไม่ใช่ หากันไม่เจอ มันยากใช่ไหม
ใช่
มันยากนะคนสวยหน่อยบอกว่ายาก ไม่ว่าจะพูดออกมา 4 to me เชี่ยแม่งช่องเหี้ยอะไรวะเนี่ย จริง ๆ แล้วอะ 4 to me หมายถึงคือหน่อยอายุ 42 มันมาถึงหน่อยเมื่อเดือนที่แล้วคือเดือนกันยาหน่อยก็เลยมีความคิดปรี๊ดออกมาว่า เชียช่องนี้แล้วเหมาะกับกูแล้ว แต่ความเป็นจริงแล้ว พอหน่อยเปิดมาได้ 28 วัน ลูกค้าหาไม่เจอ ลูกค้าคือเราก็มีการแบบถามลูกค้าขอลูกค้าให้กดติดตามอะไรอย่างเงี้ยนะคะ คือหาไม่เจออะไรอย่างเงี้ย เอาเป็นว่าพิมพ์คำว่าแจกยิ้มไป ก็จะหาเจอ ถ้ายังไงแล้วคลิปนี้เป็นคลิปที่หน่อยแบบมาอธิบายว่าทำไมถึงต้องแจกยิ้ม เพราะว่าหน่อยก็จะแจกยิ้มยิ้มกันอย่างเงี้ย ยิ้มเงี้ย อันนี้ก็หน่อยนะ อันนี้ก็หน่อย ก็มีคนถามบอกว่าทำไมหน่อยมีชื่อสองหน่อย ชื่อหญิงกับชื่อหน่อย คนนี้เป็นพี่สะใภ้คนนี้ก็ชื่อหน่อย หนูก็ชื่อหน่อย พอจริงๆนะหนูอะชื่อสมหญิงแต่ไปเปลี่ยนก็คือชื่อหญิง แล้วเสร็จแล้วก็มีพี่สะใภ้อีกคนนึงชื่อหญิง สรุปแล้วจะเรียกหญิงหรือจะเรียกหน่อย ได้ทั้งนั้นค่ะ ไม่ต้องกลัวหันทั้งนั้นค่ะหญิงกับหน่อยนะคะ วันนี้หน่อยมาแบบสดมากคนนี้เขาก็จะหน้าสวยตลอดเวลานะคะ
สดเหมือนกัน
สดไหมสดเนาะสวยค่ะ พี่สะใภ้คนนี้เขาน่ารักมากนะคะ เดี๋ยวคราวหน้าหน่อยจะมาแบบมันก็จะเป็นในรูปแบบของวิดีโอนะคะ ก็คือไม่ว่าจะเป็นกิจกรรมต่างๆ อาหารการกินการท่องเที่ยวนะคะ แล้วก็ชีวิตประจำวันไลฟ์สไตล์ในการทำงานนะคะ มันก็จะออกมาเป็นรูปแบบของวิดีโอถ่ายทอดให้ทุกคนว่าก็คือหน่อยทำอะไรบ้างนะคะ ก็คือสำหรับตัวหน่อยนะคะ โอเคค่ะ ถ้ายังไงแล้วรบกวนกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่ง เป็นกำลังใจให้หน่อย และก็ครอบครัวของหน่อยด้วยนะคะ ไปแล้วนะคะสวัสดีค่ะ เพราะว่าลูกค้าเรา
เนี่ยเขาแจกยิ้มก็ตัวเอเจ้าจานก็ไก่ก็รู้แล้ว
เจ้าจาน พอพิมพ์คำว่าแจกยิ้มพี่หน่อย มันก็ขึ้นแล้ว พิมพ์คำว่าหนูหน่อยต้องมีคำว่าหน่อยด้วย แต่หน่อยหน่อยในที่นี้ แต่หน่อยหนูเป็นภาษาอังกฤษเขียนคำว่าแจกยิ้มพอเห็นรูปอีคนเนี้ย คลิกเข้าไปเลย มันก็จะได้แล้ว เพราะภาษาอังกฤษ 4 to me 4 to me ใครจะรู้ว่าเขียนแค่4กับ2
เขียน42แล้วก็ไปตัว M เอาไปขึ้น
ของคนอื่นถูกต้องพี่หน่อยไปขึ้นของคนนะ
คนต่างชาติ ต้องไปไล่ทีละตัวละตัวพิมพ์ให้หมดอ่ะจริงๆ
นั่นแหละ หนูก็เลยต้องเปลี่ยน ทำให้มันง่ายๆ อันนี้คือเสียงคอมเมนต์จากลูกค้าคนน่ารักนะคะ ชื่อเก่าจำได้ไหม จำได้ไหมถามจริง
ชื่อเก่า
ท่องดิ
อ่าไม่ออกเลย
ไม่ออกเลย
ใช่
นี่คือเหตุผลของการที่หน่อยจะต้องเปลี่ยนชื่อนะคะ เพราะว่า มันจำกันไม่ได้ ก็เลยต้องเปลี่ยนชื่อเป็น แจกยิ้มนะคะ
อันนี้โอเคค่ะ
เห็นไหมกดไลค์ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้หน่อยนะคะ สาเหตุจริงๆมันเป็นแบบนี้คือลูกค้าของหน่อย ไม่สามารถจำได้ลูกค้าเกิดอาการงงว่า เฮ้ย ช่อง 4 to me easy life แม่งคำว่าไลค์นี่ก็อ่านยากแล้วไลค์หรือจะเป็นไลค์ชอบ หรือไลค์ไลฟ์ ต้องมีฟอร์ฟัน มันก็เลยแบบ โอเค โอเค เป็น แจกยิ้ม แล้วก็อะไรต่อนะ เดี๋ยวคิดก่อน อ๋อ แจกยิ้ม Free Smile by Noi Shop เห็นไหม ยังจำไม่ค่อยจะได้เลย
แค่ขึ้นแจกยิ้มก็อ๋อแล้ว
อ๋อ ต่อไปก็คือแบบประมาณว่าพิมพ์คำว่าแจกยิ้ม แล้วก็มันก็จะขึ้น พอขึ้นเห็นหน้าแบบยายคนเนี้ย คลิกเข้าไปเลยนะคะ และกดติดตาม ติดตามให้ด้วย เนาะ please.